สบายดีพี่น้อง พ้อกันตอนแลงพี่น้องเอ้ย มาในเมืองมีเวียกก็เลยมาเลาะตลาด ปลาทูโลนั่นน่ะ โลเท่าไหร่นะ เอาโลนึง บ่ มาฮับกล่องของฝากพี่น้องเอ้ย เป็นหมากผลไม้ แต่ว่ามันเน่าเบิดแล้ว เบิ่ง มาเบิ่งนำกันอยู่เถียงนาพุ้นแหละ ลาวถมคู่มื้อ เออ แม่นนั่นแหละ ทางดีๆ ย้อนได้เที่ยว ย้อนเที่ยวได้เนาะ มันลำบากขนาดนี้ เปื้อน แล้วให้ค่าน้ำค่าใน ให้ค่าน้ำค่าใน ผู้เห็นเฮามา เฮาเห็นประจำหั้นนะ ค่าน้ำค่าใน บ่หลายก็
มีแฮง ขอบใจหลาย
นั่นแหละ ได้เที่ยวได้ย้อนเจ้านี่แหละ เพราะว่าไปมาก็สะดวกนี่นะ
ว่าเห็นว่าคันเปื้อนอีหลี
แม่น แม่น
ถมแถวนี้ เด้อเฮ็ดมื้อน่ะ
แม่นว่าเจ้าถมมาแต่พุ้นบ่ เออ
เบิดละ
นั่นแหละ ได้เที่ยวไปมาสะดวกย้อนเจ้าแหละ
มันเฮ็ดอยู่แล้ว
อ๋อ เออ ลาวถมทางพี่น้องเอ้ย เฮาก็ไปสะดวก ไปมาย้อนลาวแหละ สะดวกสบาย ใจเฮาอยากให้เฮาก็ให้ เมือเฮาก็พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าก็ให้แล้วหลายนะ แต่ว่ารถใหญ่เขาเจ้ามาเด้ เขาเจ้าก็ให้เรื่อยๆ ผู้ละ 20 ผู้ละ 10 ผู้ละ 30 40 ก็ว่ากันไปเนาะ น้ำใจไผน้ำใจมัน บ่ว่ากันดอกอันนี้ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาได้เที่ยวสบายเด้พี่น้อง มาฮอดเถียงนาพี่น้องเอ้ย สภาพกล่องก็ เขาจะเปลี่ยนกล่องใหม่ให้เบิ่ง
เปลี่ยนกล่องใหม่ให้
มันเละเบิดเด้
สองกล่องรวมเป็นกล่องเดียว
แล้วก็ราคาเขาเจ้าก็ไล่ลดลงอีกนี่ เพราะว่าหมากไม้มันเสียเด้ ย้านกินบ่ได้ดอก <laughs> แต่ว่าเอามาเบิ่ง ตัวใดกินได้ก็กินนะ เพราะว่าแม่ทางฝั่งไทยเพิ่นก็ฝากมาให้กินหลายเทื่อแล้ว แต่ว่ามาเทื่อนั้นก็เสีย หมากหยังอันหนึ่งน่ะเสียเลยนะ เป็นหมากละมุดนี่ ละมุดอันนั้นน่ะ หน่วยน้อยๆนะ เสียเลย นี่ ในๆแหละพี่น้อง อันนี้สิมีหมากมังกร เพิ่นว่าหมากมังกรกับหมากมังคุดบ่ จั่งว่าอิหยังแหละ เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ตอนนี้มาฮอดแล้ว มาลุ้นนำกันว่ามันสิมีหมากหยังในๆนี่ แต่ว่ามันเปื่อย เห็นบ่ กล่องมันเปื่อย มันเละเบิดแล้ว มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดเฮือนแล้วสิมาเปิดเบิ่ง แต่ว่า
สวัสดี
100% น่ะเน่าแล้ว ยังเหลือ 10% ที่บ่เน่า คิดว่า
เขาเขียนว่ากล่องเดียว
รวมเป็นสองกล่อง
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง ขอบคุณคุณยายหลายเด้อ ขอบคุณแม่หลายเด้อ
แล้วส่งมามันเฮิงอะไรกัน
บัดตอนนั้นก็ส่งอาหารแห้งผัดไวเนาะ
โอ้ย เบิดแล้ว
พี่น้องมาเบิ่งนำกัน
โอ้
มีหมากกินได้อีกบ่นี่
เอ้า คือยังแข็งอยู่ตรงนี้
เบิ่ง เบิ่งนำกัน
หมากมังกรเนี่ยบ่ได้ย่างแล้ว มังกรน่ะเละคักปะยัง
บ่ได้เอาอันนั้นมาใส่
เละบ่ล่ะ
เบิ่งลูกมาห้ามกินบ่ได้เลย บ่จับ บ่จับ เบิ่ง เบิ่งหมากมังคุด
อันนั้นใส่ก่อน
ก็เลือกเบิ่ง เลือกกินได้บ่ได้
เละบ่ล่ะ
ปาดไปก่อนพี่น้องเอ้ย อย่าเลย หมากไม้ลูก หวาน
มังกรร้อยทั้งร้อยเนี่ย
อืม
มังคุดเด้
มันกินได้อยู่
มังคุดยังรอดอยู่ มังกรนี่ยังได้ก็เรียบร้อยแหละ
เก็บเอาไปได้มะนาว
มังคุดก็ยังแข็งอยู่เลยเอามังกรออกก่อนนะ แล้วหายยางละหาโลสงสัย
เสียดายเลยเนาะ
ไม่ได้เด้
โอ้ย เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่หมดเลย ถูกทะเลมาเอาคุณนะ
หาโลเจ้าวันสิจักหมา
โอ้
พอมันกลายหาโลอีกเนี่ย
เปิดแล้วมาเสียดายเลยโอ้ยเธอเอา พี่น้อง
แต่ละเราบอกให้เราส่งดีกว่าให้เราไหวขายดีกว่า เสียซื่อๆเนาะ
บ่รู้นะพี่น้อง เออ แล้วก็ส่งยังให้เฮาได้กินคิดว่ามันสิไว
บ่ไหวไว้บ่ได้
ถูมีได้ลูกคุณนะ
ยังเบิดยังเป็นตั้งครึ่ง
ได้บ่เนี่ยจัก
บ่ได้จักหน่วย
บ่ได้ แต่อันนี้นะยังได้อยู่เนาะ
มังคุดนั่นยังมันทนอยู่มังคุด
อย่าเด้อมีดแม่ปาด
มังกร เขาก็ส่งมาขายนะได้บ่คือไวแต่ซะ
โอ้ยแข็งอ่อน ก็ได้ มันถ้ามันแข็งมันก็ได้ ถูกมึงดู
มังกรนี่คือรอดอีกแล้วหนาวเบิด
บ่ทนเนาะอันนี้นะ ถ้าหมักสมก็ยังพอมีรุ่นหมักสมโออีหยังเหมือนเนาะ ที่มันเปลือกหนาๆนะ ที่ยังมีทั้งพื้น นู่นพนักงานเขาเปิดปอกกินมัน
ก็ซิมเบิ่งว่ามัน ยังได้บ่นะ
ถิ่มลงให้ปลาเขากินน้ำเนาะ
แน่นอน
ปลาเป็นอาหารปลาอาหารเป็ดไปเลย
มังคุดแต่ จังหวะอีกเทื่อหนึ่งเดี๋ยวนี้เลือกมังกรออกก่อน
โอ้ไปก็ซ้ำมึงบ่ให้พ่อเบิ่งนี่นะ นี่นะหมา เสียดายดิ มันเน่ามันเน่า
10 โล เน่าไว้อยู่หา6 โล7 โล แต่คือมังกรน่ะ 100%
มังคุดนี่สิได้ยังมี
เน่า มังคุดนี่อยู่ประมาณ 30%
สิได้กิน
ที่ได้กิน จะได้ได้แม่เอ้ย
จะได้เลยเนาะ
อยู่ไกลกันนั่นนี่แหละมันส่งมากับมันบ่ได้กินไหม
แม่น
อยู่ไกลกัน คืออยู่ในประเทศไทยนะโอ้ยมือเดียวเท่านั้น
ส่งด่วนกันมือเดียว โอ้ถูเราคิดว่ามี เราสิได้กินเลยนี่
เน่า เน่าเบิด ยังแต่มังคุด
มังคุดสิได้เปิดน้ำล้างแฟนตาไว้
ไหนอ่ะ
มาเนี่ยมังคุดคือกันนั่นแหละลองปาดเบิ่งด้วย
ล้างมือก่อน
ปาดถูกพี่น้อง
เละ
ให้พี่น้องดูค่ะเนี่ย
มังกรเรียบร้อยเบิดบ่ได้มีหยังบ่มีสิ้นดีเลยมังกรน่ะ จบเลยมังกร
พอได้ก็ดีใจไปเอาของมาค่ะ สิกินแล้วอ่ะ มันเป็นยัง ขนาดก็ บ่ให้เราส่งมาให้เลยพี่น้องเลยคิดว่ามันสิทนเนาะ การคนส่งคิดว่ามันสิไวนะ แต่เก้านั้นบ่เกิน4-5 มื้ออันนี้
ถ้าอนุสิทธิ์นี่เป็นได้บ่ไว้ดิซะ
3 มื้อเขาอ่ะ
โอ้ยอนุสิทธิ์ก็ดี
บัดนี้สิส่งอันให้เราใหม่ถ้าแม่นฮู้ว่าเรามีหมากใหม่
ถ้าราสิส่งให้จึงติดต่อเขาเล่าใหม่
อืม มีบอลอยู่ใหม่
อันนี้มันบ่ได้เลยคนส่งสาขานี่มันสั่ง
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
เปิดบ้านล่าง
เห็นบ่ มันใหญ่
คันแข็งหรือบ่ได้ คือว่ากระดาน เปิดปาดเบิ่งดูค่ะมันแข็งๆมันเป็นไงนี่ให้ลูก มันเน่าลูก บ่ได้ มันเป็นอะไร เออบ่สมบูรณ์
โอ้ย วันนี้ได้บ่กินได้บ่
ได้มากินเลย
อ่ะ มังคุดนี่ยัง ประมาณ 60% มังคุดเนี่ย
อืมเขานอนอ่ะ
ฮะ
มันนอนแต่ยัง
อืม
มันอ่อน
เป็นกินได้อยู่แถวเนี้ย
อืมมันเป็นฮะ
ถือว่ายังสมบูรณ์แบบอยู่
อืม อืม
อ๋อมังคุดคือลูกใหญ่แท้
มาจับ ก็สิคัดไปแล้วมันนุ่มๆค่ะ
หนาว ปลาคนละเศรษฐกิจ
อืม ถิ่มลูกน้องบ่ลูกบ่จับมันเน่า เว้ยคนผู้น้อยๆ กูไปไปคานกูไป กูไปเอา
จ้างแล้วของเสียคาเลยคุณ มันคือโค้งเข้ามานี่แล้ว จะ ว่ากับคุณจักนี่ อะไร เสียคือกันเลยมังคุดกัน
ปาด
ขอซิมมึงจะลูกกันนะ
เสีย อัน
โอ้สมบูรณ์อยู่ตัวนี้
ตัวนี้ได้กิน
ขอซิมมึงกันเด้อ
แซ่บหวาน แซ่บ
หวาน
มันก็จะได้กินอยู่
เสียดายมังกรแฮะ
ไปเป็นอาหารปลาอาหารเป็ดอาหารไก่เลย
เห็นอะไรดี
โอ้ยอย่าจับลูกมันเปื้อน
เอาไปล้างมัน ถือว่ายังกิน
ปลาให้กินแน่มามันมานี่
ได้อยู่
บ่เอาลูกบ่เอาปูบ่ห้ามไปปูไป ไปเบิ่งรถขี่รถบึ้นๆแล้ว รถบึ้นๆ หวานแห้ง
จะได้กับขอบคุณแม่หลายๆเด้อที่ฝากหมากไม้มาให้แต่ว่ามังกรเนี่ยหันบ่ได้กิน100% แต่นี่ยังอยู่ประมาณ <laughs> ก็ถือว่ายังได้กินอยู่ตัวนี้แต่ว่าตัวนี้น่ะถิ่มทั้งหมดเลยมันเป็นเปลือกอ่อนๆเด้มันก็เลยเสียไว้
แม่นลองปาดเบิ่งข้างในมันมีในด้วย
ตัวนี้แข็งอยู่เลย
ปาดปาดปาดได้ละทางในมันน่ะเนาะ ได้น่ะขาวๆน่ะ
เออขอชิมมาก่อน
<laughs> ทำไมขอชิมนะ
อันก็อันมันนั่น อันไม่ได้ก็ขอชิมมาก่อนนะไม่ได้มันยังแข็งอยู่นี่ แสดงว่ามันยังแข็งอยู่นั่นบางอันกินได้อยู่
เออเฮีย
มันเละยังมันเต็งกันออกจากเนาะว่ารถเต้นจ้ะ
น่ะหวานเชยไง
คืออย่างแซ่บเลย
<laughs> เพราะว่าเหลืองเอาผ่าเอา ตัวในมันแข็งๆอะไรเนาะ
หวานเกินไหม
ลูกอะไรลูกอะไรหมูฮัมเจ็บท้อง ลูกก็อยากไม่กิน
ไปเออหวานอะไร
หวาน
เดี๋ยวสิตัดตัวนี้ออกไปกับสิเอาตัวใดกินได้เลยจังหวะกัน
ตัวนี้น้ำบีบใส่กระช่างตัวใหม่
พอกันใหม่พี่น้องสบายดี
สบายดีเด้อพี่น้อง